อยู่ไหนนะคุณสองคนสวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผม
คุณเนี่ยมาทำอะไรเนี่ยในมือคุณมีถังหูลู่ด้วย
นี่ผมมาด
ซึ่งู พอพี่พูดว่าซนเนี่ยซนจริงเพราะว่าเมื่อกี้ผมแกล้งเล่นแล้วก็ตอนนี้มือเหนียวหมดแล้ว
ไป
มือเหนียวมาแล้วมือเหนียวแล้วอ่ะ
หมดแล้ว ตอนแรกแกล้งเล่น
อันนี้คือ อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
ถัง
ถังอะไรนะถังหู
หู ลู่
ลู่
ถังหูลู่
ถังหูลู่
ก่อนอื่นสองท่านทักทายนิดนึงทักทายนิดนึง
สวัสดีครับ King Power ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับผม
นี่
ผม
นี่
อยู่ยาวที่นี่อยู่ยาวแล้ว
อยู่ยาวเลยเมื่อ
สนใจไหมครับอะไรนะครับ
ถังหูลู่
ทางฮูลู
ถังหูลู่ วันนี้เขาเพิ่งทำน้ำตาลเลยนะ
เนาะนอกจากถังหูลู่แล้วมีนี่ไดฟุกุด้วยขนมไดฟุกุด้วยนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นคุณกล่าวต้อนรับยังคุณ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับทุกคน นี่นะครับผมทางฮูลู่นะครับผมนี่
นี่
welcome welcome
welcome welcome นะฮะ
welcome เอาโชว์สักหน่อยไหมโชว์สักหน่อยไหมเมื่อกี้มันทำไงนะ
โชว์สักหน่อยโชว์
โชว์
เหรอเอาไหม
โชว์สักหน่อยไหมโชว์สักหน่อยไหม
ได้
แล้วฉันเพิ่งมือเหนียวจากตรงนี้มา
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
นิด
โอเคโอเค
ให้พี่เขาช่วยให้พี่เขาช่วยให้พี่เขาช่วย
หน่อย อ่ะ ในระหว่างนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตอนนี้สองคนนะครับมาอยู่กับอีกหนึ่งบูธกิจกรรมของเรานะครับก็คือบูธกิจกรรมนะครับ
ครับ
More and More Delights นั่นเองฮะ
ว่าแต่พี่เมื่อกี้พี่ไปไหนมาเนี่ยพวกเราสองคนรอพี่นานมากเลย
นี่ ฮะ พี่ไปดูโปรโมชั่นตรงนู้น
เอาลงมาจากตรงโน้นดีมากจริงเลยผมแอบรีบมาเหมือนกัน
ดีมากจริงดีมากจริงดีมาก <laughs> เยอะมากเยอะมาก
เฮ้ย เสร็จงานต้องช็อปสักหน่อยแล้วล่ะ
ฝั่งเราสองคนเราว่าตั้งใจทำงานแล้วมีหนึ่งท่านตั้งใจมากกว่าพวกเราอีก
อ่า
นี่ตั้งใจ
นะฮะ
ได้แล้ว
มากครับนี่คนนี้เขาเป็นเชฟ
นี่
นี
มือหนึ่ง่
นะฮะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ๋ออันนี้เป็นระบบเปิดเนาะสั่งการด้วยเสียงนะฮะ
อ๋อ เหมือนกันได้สิ
สั่งการยังไงพี่ครับช่วยเปิดให้ผมหน่อยนะฮะอันนี้คือเป็นระบบสั่งการด้วยเสียงนี้คนแบบนี้เลย
เอ้ยโหย
อันนี้เดี๋ยวเราเอาน้ำตาลมาราดนะครับผม
ตอนแรกผมมาเห็นผมนึกว่าน้ำมันผมถามพี่เขาเอ๊ะพี่ครับมันคืออะไร
ไอ้น้ำตาล
น้ำตาลนะ
อันนี้บอกเลยนะครับว่าเราอยากทานไหม อยากทานไหม
ได้นะครับผม
ง่ายมากเพราะอะไรรู้ไหมเพียงแค่ช้อปปิ้งครบ
ยังไงครับ
50,000 บาท 50,000 บาทเอง 50,000 บาทคุณก็จะได้นี่เลยฮะเป็นขนมถังหูลู่
Yes
และนอกจากนั้นคุณจะได้ตั๋วเครื่องบินไปกลับด้วย
อ่า
ได้เลยได้เลยตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับนี่อ่ะแต่ว่าอันนี้เรามาดูถังหูลู่ก่อนนะฮะ
โอ้ย ทางโฮโลก่อน
บอกเลยนะทุกคนนะหากใครที่อยากทานขนมถังหูลู่นะฮะเพียงแค่ช็อปครบ 50,000 บาทนะครับสามารถไปรับตั๋วเครื่องบินก่อนได้หลังจากนั้นแวะมาตรง่นี้มารับถังหูลู่
นี
นี่
อ่า
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆราดเหมือนแบบน้ำมันคือน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมนะ
คุณว่า น้ำตาลเนาะคุณว่า
น้ำตาลครับผม ครับ
หัวใจหลักของถังหูลู่อันนี้คืออะไรมันอยู่ที่การลั่นหรือว่าอยู่ที่คนถือ
ผมว่ามันอยู่ที่สองอย่างครับผมถ้าเกิดคนถือน่ากินก็อร่อยแน่นอนนะ
นี่ นี่
เอออยู่ที่คนทำด้วยคนไม่คนถือแบบว่าถืออันนี้แล้วนี้ดูน่ากินไง
คนถือน่ากิน อ๋อ
อ๋อ
คุณคิดอะไรเนี่ย
เกือบไปแล้วนะผมไม่ได้อะไรคุณจะพูดอะไร
อ๋ออันนี้คือแช่ไว้นานเลยเหรอเนี่ย
จุ่ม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 
ใช
อ๋อแช่ไว้
่
แช่ไว้เลยแช่จุ่มเลยฮะ3 2 1จุ่มนี
นี่โอ้โห
่ แบบนี้เลยแบบนี้เลยเนาะอ่ะคุณดูตั้งใจมากเลยคุณดูตั้งใจ
แน่นอนเขาเป็นเชฟมือหนึ่ง
เชฟมือหนึ่งและอีกมือหนึ่งฮะ
มือหนึ่งแล้วผมคือทำอาหารโคตรเก่ง
ครับผมและมือหนึ่งคืออะไรล้วงกระเป๋าอยู่
แล้วก็บอกเออมือหนึ่ง
อ่ะ งั้นนะตรงนี้ ได้รับเลยใช่ไหมได้รับเลยนะฮะได้รับเลย
นี
นี่ครับผมนี่
่
นี่แบบนี้
ครับผม นี่ถังหูลู่ฝีมือคุณภูวิน
คุณ นี่คุณ
ทำมาเสิร์ฟแล้วครับ
ครับผมครับผมครับผม
นะฮะแต่ถ้าเรากินตอนนี้ผมบอกเลยนะมันจะติดฟันมากๆนะครับเพราะฉะนั้น
มันจะติดฟันแน่นอน
ใช่
เดี๋ยวทีมงานเก็บไว้ให้ทีมงานเก็บไว้ให้เดี๋ยวพี่
นะ
ได้เลย
ขออนุญาตย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าขนมถังหูลู่ของเราเนี่ยคือหากใครที่ได้รับแล้วนะเวลาคุณทานคุณต้องดูที่ไม้ด้วยนะ
ยังไงครับ ยังไงครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าที่ไม้มีจุด1จุดนะฮะหรือมี2จุดคุณจะได้รับเพิ่มอีก2ไม้
อ๋อ
ถ้าคุณได้4จุด4จุดคุณจะได้รับเพิ่ม34ไม้
34ไม้เลยเหรอ
34ไม้พี่ว่าอันนี้4จุด
สี่
เพราะฉะนั้นเราเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะ
อ่า
มันจะอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อ๋อจุดจะอยู่ข้างใน
แล้ว
ใช่ฮะใช่ฮะ
ก็คือดวงล้วน
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ทีมงานบนอย่างนี้แล้วฮะว่าเดินไปจุดต่อไปได้แล้วนะโอเคโอเค
ๆโอเคโอเคครับ
โอเคได้ครับ
เก็บไว้ให้หน่อยนะเก็บไว้ให้หน่อยนะอย่างที่บอกไปถามนิดนึงวันนี้นะฮะเรามา
อ่า ครับ
ยังไง
ที่ King Power กับงานในครั้งนี้ซึ่งบอกเลยครับงานครบรอบ34 ปี
ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นธรรมเนียมพี่นะ
ยังไงจ๊ะ
ส่วนตัวพี่เนี่ยคือทุกปีอ่ะพี่จะอัดอั้นมากในการช้อปปิ้ง
อืม
พี่จะมาช็อปแบบถล่มทลายในเดือนนี้
อืม
ครับ
อ่า
ปกติเราสองคนช้อปปิ้งบ้างไหม
จริงๆแล้วเราสองคนก็มีช้อปปิ้งบ้างนะนานๆที
เหรอใช่ ใช่และจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะจะช้อปปิ้งบ่อยที่ King Power เพราะช่วงนี้เราไปต่างประเทศกันบ่อย
อ๋อ
อ่าใช่แล้ว
เวลาเราบินไป fan meet หรือเราไปอะไรเนี่ย
ครับ
พอเรากำลังจะเป็นขาออกเนาะจากประเทศไทยเราก็จะซื้อของกันที่
ครับ
airport
แอร์พอร์ต
แล้วฝากไว้ที่
อ๋อ
airport
ฝากไว้ที่ airport
ค่อยมาเอาตอนขากลับนี่เผื่อบางคนไม่รู้นะครับผม
นี่ อันนี้ เป็นสายช็อปตัวจริง
แต่เขาจะจริง
สายช็อปตัวจริง
รู้เลยว่าซื้อของบ่อย
ซื้อของบ่อยแต่ว่ามี SMS จากทางบ้านนะขึ้นบนหน้าจอถามว่าปกติเนี่ยคุณสองคนเนี่ย
ครับ
ไปช้อปปิ้งด้วยกันบ่อยไหม
ถ้าเมืองไทยยังไม่ค่อยบ่อยครับแต่ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยเวลาเราไป fan meet เนี่ยจะช้อปปิ้งบ่อยอย่าง
ใช่ใช่
อ๋อ
ล่าสุดเราเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็โอ้โห
อะ
ยับเลยยับเยินนะผม
เดี๋ยวเลยพี่ถามหน่อยดิพี่ถามหน่อย
ครับ
เวลาเราสองคนช้อปปิ้งเนี่ยมันจะมีแบบเป็นสายนี่นะ หนึ่งเลยคือสายห้ามเฮ้ยอย่าเอาเฮ้ยมันไม่เหมาะหรอกเฮ้ยนี่มันหรือว่าสายยุเฮ้ยเอาเลย
สายห้า ดันเป็นสายยุกันนะดิ
เหมาะเหมาะยังไงก็เหมาะ
คือเราจะคุยกันว่าเวลาไปต่างประเทศอย่างเงี้ยแบบว่าเออแบบมาทั้งทีอ่ะก็ต้องช้อปปิ้งสักหน่อย
ช้อปปิ้งทั้งหน่อย
เออนานๆมาทีอะไรเงี้ย
คืออย่างนี้ผมจะเป็นเวลาไปด้วยกันนะถ้าดูของ คนนี้ยุแบบยุไม่เลิก
ยุไม่เลิก
เพราะเขารู้ว่าผม เอาแล้วผมถอดแล้วนะอันนี้ผมใส่อยู่ผมถอดแล้วนะ
พูดเรื่องจริง รู้
ผมถอดแล้วนะ
นี่
ต่อแล้วให้ผมได้นะเดี๋ยว
คือไม่
ซื้อ
ผมไปขายต่อนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยไปซื้อข้างบนค่อยไปซื้อข้างบนได้เลยบอกเลยนะครับว่าที่เนี่ย
ครับ
คืออย่างที่พี่เชื่อว่าเราสองคนมาเดินบ่อยอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแต่ว่าบางทีคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางไลฟ์เนี่ยอาจจะยังไม่บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเวลานะครับบางคนอาจจะช็อปออนไลน์นะครับจากทางจากเว็บ
ครับ
kingpower.com เนี่ย
ครับผม
ชั้นหนึ่งเนี่ยเรามีแบบ high-end แบรนด์หลากหลายแบรนด์มาก ๆ เลยนะแบบ
นี่คุณรู้เปล่า
ทำไมฮะ
ว่าไงครับ
วันเกิดของขวัญวันเกิดคุณปีที่แล้วผมซื้อที่นี่นะ
ไอ
จริงเหรอ
อุ้ยไม่ใช่ปีที่แล้วต้นปีที่ผ่านมาผมซื้อที่นี่นะอันนี้ผมพูดจริงๆนะอันนี้ไม่
้ ตอนปีนี้ลอง รองเท้าต้องไปซื้อผมใช่ไหม นี่ไงเนี่ยเราเจอช็อปแล้วเราเจอช็อป
ได้นี่นะ ใช่ช็อปอยู่เนี้ยเราเจอช็อปแล้ว
คือเรามาจุดกำเนิดเลย จุดตั้งต้นเลยว่ามาซื้อที่นี่
ใช่ ใช่แล้วผมค่อยไปเอาที่ airport
อ๋อ
และเพราะว่าผมจำได้เลยวันเกิดเขาต้นปีที่ผ่านมาเรามี fan meet กันที่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ผมก็เลยซื้อที่นี่และไปเอาที่
อ๋อ
airport
อ่าฮะแล้วก็ฮิล
แล้วก็หิ้วไปที่ญี่ปุ่น
อ่าแล้ว
เสร็จปุ๊บแล้วค่อยเอาไปให้เขา
เออ
นี่เป็นไง
แสนดีที่หนึ่งอะแสนดีที่หนึ่ง
แสนดีที่หนึ่ง
โอ้
ใช่
แสนดีที่หนึ่งเนี่ยด้วยความแบบตั้งใจจริงๆที่จะให้นะ
ย แต่เอาจริงๆนะผมแบบว่าเห็นแล้วก็เกิดกิเลสนะแล้วยิ่งรู้ว่าโปรโมชั่นมันลดเยอะขนาดนั้นก็แบบ
ลดเยอะมาก
ห้ามใจตัวเองไม่ค่อยไหว
แล้วก็ที่สำคัญ
อืม
อันเนี้ยพี่บอกเลยนะพี่มาเนี่ยพี่โดนไปแล้ว
ครับ
ครับ
ก็คือเวลาเราช็อปใช่ไหมช็อปไปเรื่อยๆช็อปช็อปช็อปพอช็อปครบ คือมันเพลินมากจริงๆนะพี่ช็อปครบ50,000นะ
ครับ ครับ
แล้วพี่ได้ตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพฮ่องกงจริง
อ
ได้แบืบโดยไม่ต้องลุ้นเลยนะ
ม
ได้จริง
ได้จริงก็คือช็อปครบข้ามมือปึ๊บได้เลย
พี่อยากจะเอาตั๋วมาโชว์ได้เลย
หลอกไม่ต้องลุ้นเลยเหรอ
ไม่ต้องลุ้นเลย
เอาตอนแรกผมนึกว่าต้องลุ้น
ไม่ต้อง ให้ไปเลยอุ้ยดูให้ดู50,000
อ๋อ
50,000แล้วก็ได้ตั๋วเครื่องบินเลย
อ่า
ฮะแล้วตั๋วเครื่องบินเนี่ยสามารถเลือกวันได้เลยนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดผมช็อปนี่ผมก็ได้เหมือนกันปะ
ได้เหมือนกันทุกคนนะฮะแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งผมถึงบอกไงว่าโปรโมชั่นจริงเราเยอะมาก
ครับ
เราไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางไลฟ์อยู่เนี่ยอย่าลืมนะ
ครับ
add ไลน์ได้เลยครับ add ไลน์เพิ่มเพื่อนนะครับกับทาง King Power นะครับคุณจะไม่พลาดกิจกรรมเลยเพราะบางท่านอาจจะไม่รู้อุ้ยลดขนาดนี้เลยเหรอมีโปรนี้เหรอแต่ว่าเราสองคนปกติพี่เชื่อว่าเราสองคนมีไลน์
อืม
King Power อยู่แล้ว
แน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าเรายังไม่ได้สองสิ่งนี้
นี
นี่
โหว้าว
ฮะเรามีนะครับ Lucky Sticker ด้วยคุณได้ยัง
อ๋ออันนี้ยัง
ยังไม่ได้เลยฮะ
ยังไม่ได้ใช่ไหม
เลยครับ ยังครับ
เดี๋ยวพี่ได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวพี่ให้เราดูใกล้ๆนี่มองไปเลยมองไปเลยนะ
ได้ครับได้วันนี้อะ
อ่า
ครับคุณผู้ชมนะฮะทุกท่านนะสำหรับท่านใดครับที่เป็นเพื่อนกับทาง King Power อยู่แล้วนะฮะหรือยังไม่เป็นเพื่อนเป็นยังฮะ เป็นยังต้องใส่หัวยังใช่ไหม add ไลน์ได้เลย <laughs> add ไลน์นะฮะเป็นไลน์แอดนะ King Power นะครับ Official นั่นเองครับเพียงเท่านี้ครับมาโชว์ที่จุดนี้ คุณก็จะได้รับเป็นนะครับเป็น Travel Luggage Sticker นั่นเองครับมี
Luggage sticker
2 แบบ
อ๋อ luggage sticker คือเอาไว้ติดกับกระเป๋า
มี 2 แบบ กระเป๋าใช่
เดินทางอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ฮะสามารถไปติดได้เลย หรือว่า decorate ได้หรือว่าสะสมก็ได้
อ่
นี่ไง
น่ารักมากน่า
า
ลายไม่เหมือนกันจริงๆด้วย
รักมาก น่ารักมากไม่เหมือนกันเนาะ
โอ้ก็เหมือนเป็นแบบ landmark นะอย่างเช่นเราเพิ่งไปเก็บประเทศนี้มาแล้วก็เอาสติกเกอร์ประเทศนี้ไปแปะ
ใช่ แปะได้
อ่า
อ่
แปะได้หรือว่าเก็บ
ใช่
า
ได้เลยนะฮะแต่ว่าความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าชั้น2อ่ะพิเศษกว่านี้
ครับ
โอ้ผมห้าม
นี่
เหรอ
ใจไม่ไหวแล้วอยาก
ห้ามใจไหมห้ามใจไหมนะฮะมีหน้าทำไมก่อนไลฟ์ทุกคนจะต้องเก็บกระเป๋าตังค์
ไปดูแล้ว
เพราะผมบอกเลยนะชั้นสองอ่ะชั้นโปรดผมเวลามาที่นี่
ก่อนนะฮะ <laughs> โอ้พูดขนาดนี้แล้วงั้นเดี๋ยวเราไปที่ชั้น2เลยดีกว่าฮะนี่
ไปแล้วคราวนี้คุณจัดเลยนะเดี๋ยวคราวนี้ผมยุคุณให้ดูเลยเดี๋ยวผมจะยุให้ดูแล้วผมยุยังไง
แต่ว่า
มาดูเฉย
ถ้ามีการซื้อในไลฟ์เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มากเลยนะ
ๆเหรอ
<laughs> โอ้มีแน่เก็บกระเป๋าตังค์แล้วทุกคนเก็บหมดแล้ว
อืม
เก็บหมดแล้วเนี่ยทุกคน
นะ ฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะฮะใครที่อยากช็อปแบบคุ้มจริงๆนะครับ
ครับ
นะฮะช็อปแบบคุ้มจริงๆนะฮะอย่าลืม
นี่ไง นาฬิกาเต็มเลยมั้งรู้สึกเนี่ย
นะครับกับงานในครั้งนี้เลย นะตามชื่องานเลยนะฮะช็อปบนไปเป็นไปได้ไม่รู้จบจริงๆครับด้านบนเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสวรรค์ของใครหลายๆคน
ครับ <laughs>
จริงๆ
ของคุณผู้ชายแค่หลายๆคน
หลายๆคนมากจริงๆฮะแล้วก็บอกเลยครับว่า
ครับ
โซนนี้เป็นโซนที่เราเดินเท่าไหร่ก็เดินทั้งวันก็ได้
อืม
ไม่เบื่อจริงๆ
จริงๆ
ใช่
เนาะ
คือเราสามารถเลือกได้ทั้งวันเลยอะ
เนาะ
ว่าจะเอาตัวไหนดีและยิ่งช่วงนี้โปรโมชั่นได้ข่าวว่าถึงวันที่23แล้วพี่
ใช่ฮะถูกต้องอุ้ยอุ้ยตัวจริงคุณไปไหนไปไหนกลับมาก่อนกลับ
โอ้ย
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
มาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนนะฮะ
เดินเดินเข้าร้านตรงนั้นนะตรงนั้น
บอกเลยครับว่าจริงๆโปรโมชั่นถึงวันที่ 23 นะฮะลดสูงสุด 30% แล้วบางทีมีการ on top ต่างๆ ด้วยถือว่าคุ้มมากๆนะครับเป็นการที่แบบคุ้มที่แบบเรียกว่าไงอะตุนของ
อ่าครับ ครับ
หรือว่าให้รางวัลตัวเองที่เหนื่อยมาทั้งปี แบบนี้เลยแบบนี้เลยจริงๆนะฮะเห็นไหมพี่ไม่ต้องอ่านสคริปต์เลยเพราะพี่ทำ
อืม
ก็คือพี่เล็งไว้หมดแล้วเล็งไว้หมดแล้ว
กิจกรรมทั้งหมดหมดแล้ว พี่ช้อปปิ้งไปแล้วรอบหนึ่ง
ร้านละเรือนเลยไหม
ฮะ
ร้านละเรือนเลยไหม
ค่าตัวพิธีกรจะไม่เหลือนะ <laughs> นะฮะอ่ะเนี่ย
เอ๊ะแต่ไหนไหนเมื่อกี้พี่บอกว่าไม่เคยมีใครช้อปปิ้งกลางไลฟ์นี้มาก่อน
ไม่มี
งั้นพี่เป็นคนเปิดเลยไหมครับ
<laughs> ฮะ
พี่เปิดเดี๋ยวผมส่งคนตามนะ
พี่เปิดเลย
จริงเหรอจริงเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะพอดีว่าวันนี้ผมลืมหยิบโทรศัพท์มือถือมานะอุ้ยน่าเสียดายจริงๆนะ
เสียดายจริงๆเลยไม่เป็นไร
เออ
เก็บไว้เก็บไว้ใน
เก็บไว้
เก็บไว้กับผู้ช่วยนะ
เดี๋ยวข้างหน้าอ่าโอเค
วันนี้แหละวันนี้แหละวันนี้แหละนะฮะแต่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมนะทุกคนนะสองท่านนะเรายังมีกิจกรรมที่แบบอันนี้น่ารักมากจริง
ครับ ครับผม
เป็นกิจกรรมที่พี่ชอบมากจริงเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เรามีอีกหนึ่งกิจกรรมนี่เลยฮะกับกิจกรรมนะฮะ
อืม
Travel Possibility นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมได้เลยนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายก็คือเนี่ยเราจะมีเครื่องนี้จะสแกนคุณสองคนว่า
ว้าว
ช่วงนี้ คุณ ควรจะไปที่ไหน
อ่า
เป็นเหมือนแบบดู
เป็นการ random
โอเค
ดวงเหรอ
เอาเป็น feel เหมือนดูดวง random เนี่ยนี่เอาไหมเล่นไหม
ผมยิ่งชอบเลยอะไรแบบนี้เนี่ย
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันจะชอบมีแบบฟิลเตอร์ใน IG ที่แบบสถานะของคุณใน3 เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไง
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เหมือนกันเหมือนกัน
อันนี้คล้ายๆกัน
เหมือนกันเหมือนกันนะฮะพร้อมไหมพร้อมไหมเอางี้ประจำจุดประจำจุดประจำจุด
อ่าพร้อมไปไป
เอาพี่ก่อนเลยไหมครับเชิญก่อนเลยไหมครับอยากรู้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 พี่ก่อนเลยเอาเราก่อนเลยไหม
ตรงนี้ก่อน ฮะ ฮะ อยากรู้พี่เหรอ อยากรู้พี่เหรอพี่ต้องกดอะดิ
เอาละ
ไม่เขากดนะสอง
อ่าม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 า
เอาอันนี้คือเราสองคนทีเดียวเลย
คนดีกว่า สองคนทีเดียวเลยได้เลยนะครับอันนี้สามารถเลือกภาษาได้เลย
อ่
ครับผม
นะครับเนี่ยภาษาไทย
า
English แล้วก็จงเหวินนะ
จังหวัดนะครับผม
อ่า
จงเหวินนะเอาไป English ดีกว่านี่
I think you choose English. Oh wow.
นี่ นี่ครับนี่
อ่าเอามันเลือกให้เลยอย่างนี้
เลือกให้เลย เลือกให้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวว่าต้องรอสักครู่นะฮะต้องรอสักครู่นะครับงั้น
เดี๋ยวนะ
เอาผมดิ้นเหรอเอาใหม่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 ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับงั้นเอาใหม่เนาะอุ้ยโทษทีอ่ะโทษทีอ่ะโทษทีนะครับ
บัง
งั้นเดี๋ยวค่อยคุณสองคนค่อยมาเล่น
โอเค
อ่าได้
คุณสองคนค่อยมาเล่นดีกว่าเนาะสองคนค่อยมาเล่นดีกว่างั้นเดี๋ยวไปมุมต่อไปดีกว่าครับ
เออ
ครับ
โอเค
ได้
คุณนำผมได้ไหมนำผมได้ไหม
เอ้าเราก็
นี่ฮะ
ให้นำเลยเหรอ
จะพาไปช้อปปิ้งร้านไหนใช่ไหมฮะ
อ่ะได้ใช่ใช่
ถ้าพวกผมนำนี่คือนำเข้าร้านไปเลยนะ ถ้าพวกผมนำเข้าร้านเนี่ยร้านจริงเหรอ
โอเคไปเลย ไปเลย เออใช่
เข้าร้านเลยอ่ะเข้าร้านเลยอ่ะ
นะ นี่ทางนี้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 
อ๋อ
เอาแค่นี้แค่นี้
นะฮะทางนี้ทางนี้ทางนี้
ผมบอกแล้วพวกผมนำเข้าร้าน
นำเข้าร้านใช่ไหม
ใช่
นำเข้าร้านอ๋อที่บอกเลยนะว่าโซนนี้นอกจากนาฬิกาก็ดีนี่ฮะ
ครับ
ครับ
สาย gadget คุณสองคนสาย gadget ไหม
นี่คนนี้สาย gadget
ใช่
สาย gadget ใช่ไหมสาย
ครับผม
นี่
gadget ใช่ไหมบอกเลยว่าโซนนี้ครับเรามี gadget เยอะมากจริงให้ทุกคน
ว้าว
ได้มาช้อปปิ้งกัน คือจริงๆแล้วอะ
ล่าสุดก็เพิ่งสอยหูฟังไป
หลายคนน่ะหลายคนอาจจะคิดว่าบางทีอะจะต้องมีไฟเท่านั้นถึงจะมาช้อปปิ้งได้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าจริงๆเนี่ยพี่บอกเราเลยนะว่าทุกคนนะว่าจริงๆแล้วว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีไฟก็ได้ เพราะว่าสินค้าบางสินค้าเนี่ยถ้าเป็นสินค้าป้ายฟ้าเนี่ยสามารถซื้อได้เลย
อืม อ๋อ
คือถ้าเป็นสินค้าป้ายฟ้าเนี่ยอย่างเงี้ยโซนเนี้ย ป้ายฟ้าเกือบทั้งหมดเลยนะ
ครับผม
ป้ายฟ้าเกือบทั้งหมดแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ลด 30
อ๋อถึงแม้เป็นป้ายฟ้าก็ยังลด30 อยู่ดี
ลด 30ลด30 อยู่ดีนะฮะหรือ
อ๋อ
เนี่ย
ว่าใครที่เป็นสายแบบกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งช่วงนี้ผมอินลำโพงเนี่ยผมเห็นแล้วผมก็เกิดกิเลสอยากได้ลำโพงใหญ่ๆไปตั้งไว้จัง
ฮะ อ่ะแวะซื้อเลยไหมล่ะแวะซื้อเลยไหมล่ะแวะซื้อเลยไหม
แล้วเอาจริงๆอ่ะการที่ King Power พาพวกเราสองคนมาเดินแบบเนี้ย
ครับ
ผมว่า
เป็นไง
มันในนี่เหมือนกันนะมันทำให้เราแบบต้องข่มจิตใจอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะ
มัน หายใจเข้าหายใจออกนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณสองคนพี่บอกเลยนะนอกจากกิจกรรมนี้
ครับ
ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรม
ครับผม
คุณดูทางนี้
โอ้ว้าว
อย่างนี้เป็นไงนี่ฮะคุณพี่ชื่ออะไรฮะเอาล้อเล่นนะฮะนี่บอกเลยฮะ
Redemption Counter
อ่า
เก้าอี้เป็นไงดีไหม
วิอันนี้เหมาะกับการออกกอง
จริงๆแล้วใช้ใช่ออกการออกกองไม่พอเวลาใครอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากไปแคมปิ้ง
ฮะ ฮะคุณนั่งเลยเหรอคุณนั่งเลยเหรอ
ครับ ไม่ได้เหรอครับ
ได้ได้นั่งได้นั่งได้นั่งได้
เนี่ยซื้อไปเลยไหมเดี๋ยวเนี่ยจะเปิดกล้องแล้วคุณเนี่ยเอาไปใช้เลย
นี่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่ต้องซื้อ
อ่าฮะ เอ้ย
อุ้ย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 
เอาเหรอ
ลบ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 ถือว่าไม่ได้พูดถือว่าไม่ได้พูดเนี่ยถือว่าไม่ได้พูดเนี่ย
อันนี้เรื่องอื่นก็ได้
คุณอยากได้
เอาเป็นเรื่องอื่นได้เนี่ย
ใช่
เราจะเปิดกล้องถ่ายรูปเล่นเนี่ย
ใช่
เนี่ยพี่ว่า
ไม่มีพิรุธเลย
ยิ่งพูดยิ่งหลุดนะฮะบอกเลยว่าเมื่อกี้อยากได้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ไม่ต้องซื้อ
ครับ
ไม่ต้องซื้อจริงๆ
ต้องซื้อเลยเหรอ
เพราะว่าเรามีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรม
อ๋อ
ที่ทำให้คุณทั้งสองคนจะได้รับของสุดพิเศษ
โอ้ว้าว
อืม
โอ้ว้าวอยากร่วมกิจกรรมไหม
อยากร่วมนะครับผม
เอางี้นะ ฐานะที่พี่เป็นพิธีกรตอนนี้ The Show Must Go On แล้ว
ครับ
ถ้าเราหมุนกิจกรรมต่อไป
ครับ
ได้อะไร ให้เลย
ให้เลยนี่หลับแล้ว
เอาปะเอา
ให้เลย
หลับแล้ว
ปะเอาปะ
เอาครับของฟรีผมเอาอยู่แล้วครับ
งั้นไป ของฟรีไปอยู่แล้วไปฮะไปฮะตอนนี้วน
ไปเลยของฟรีไป
loop อยู่แล้ววนอยู่แล้วนะฮะเราก็แวะทุกอันเนาะบอกเลยนะว่ากิจกรรมต่อไปเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ดีมากจริงๆนะครับกับกิจกรรม Endlessly Lucky นั่นเองครับโดยที่จริงๆแล้วใครที่ช้อปปิ้งครบ
ครับ
10,000 บาทเนี่ย
ครับ
นอกจากได้สิทธิพิเศษต่างๆเยอะแยะมากมายที่พี่พูดมานะคุณอย่าลืมนำใบเสร็จนะครับมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ด้วย
อืม ครับผม
ด้านในที่บอกเลยนะเราจะมีลูกบอลแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราโชว์ลูกบอลก่อนโชว์ลูกบอลก่อน
ว้าว อ่า อ๋อเป็นการสปอง
เนี่ย นี่เป็นกาชาปอง feel กาชาปองเลยนี
การสปอง่
ตรงนี้ก่อนคุณต้องยืนข้างหน้าได้เลยนะฮะนี่
อืม
พี่บอกเลยนะว่า กาชาปองตู้นี้กาชาปองตู้นี้นะครับเอาภาพสวยเนาะภาพสวยเนี่ยเราหันหน้าเข้านี่ดีกว่าเอาไหมโอเคนะเห็นอยู่เนาะกาชาปองตู้นี้นะครับจะให้คุณได้รางวัลเยอะแยะมากมาย
ครับผม อืม
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นนะครับเก้าอี้ที่คุณอยากได้แบบนั้น
อ่า
แล้วก็ของสิทธิพิเศษต่างๆจากค่ายพันธมิตรมี gift voucher ตรงมีที่พัก
ครับ มีที่พัก
มีหลายอย่างมากๆใช่แต่ว่าจริงๆแล้ว
โอเคนี่ต้องลุ้นเอา สุ่มดวงไหมเนี่ย
ต้องซื้อ 10,000 บาทแต่ว่าวันนี้คุณมาในไลฟ์ขนาดนี้เพราะฉะนั้น
อ่า ครับ
อืม
ให้เลย
ให้เลยเหรอ
คนละหนึ่ง
คนละหนึ่งเลยเหรอโหน่าสนใจแล้วคุณเอาก่อนเลย
เอาปะ เอาปะ
เอาเลยเอา
เอาผมก่อนแล้วผมก่อนแล้ว
เอากันเลย
ผมก่อนเลยเหรอ
คืออันนี้คือได้แล้วให้จริงนะให้จริงนะ
เอ๊ะและไอตัวที่อยู่ตรงนี้คือ
อ๋อหมุนหมุนหมุนนะอ๋ออันนี้ อันนี้ของพิธีกรอันนี้ของพิธีกร
อ๋อโอเค
อันนี้ของพิธีกรอันนี้ อ่ะเอางี้ดีกว่า
อ่ะ
ไหนๆว่ามันหลุดมาสองอันแล้ว
ครับผม
ครับ
ซ้ายขวา
อุ้ย
ของคุณให้เลยซ้ายขวา
เอาของคุณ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 เลือกเลย
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ขวาร้ายซ้ายดี
ฮะ
ขวาร้ายซ้ายดีเชื่อผมคุณเลือกซ้ายครับ
ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาดีสักขวาดีกว่า
ใช่
ขวาดีกว่า
เออ
อ่ะงั้นจะตามพี่ขวาดีกว่า
อ่ะอันนี้ขวา
ครับ
อ่ะ
ซึ่งเราก็ได้มาเป็นโอ้
ได้มาเป็นอะไรอ่ะคุณได้อะไร
เว้นกระดาษได้กระดาษ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
ได้ก็พี่เมื่อกี้ไม่ดี จบ จบเลย
ได้เก้าอี้เฮ้ยได้เก้าอี้จริงเหรอ
อ่ะเรามีเก้าอี้ออกกองละ
ไปออกกองแล้วผมแย่งคุณนั่งแล้วงั้นนะ
อ่ะตอนนี้ มอบเก้าอี้เลยไหมแล้ว
คือไงคือผมต้องเอาสองกองสองอันไปกองอีกแล้ว
คุณต้องเอาสองอัน คือ อ่ะหรือว่าเอาเลยแล้วเอาขึ้นเวทีด้วยเอาเก้าอี้ขึ้นเวทีด้วย
เอาเก้าอี้ขึ้นเวทีด้วย
เอาขึ้นไปนั่ง
อย่าเลยลำบากไป
เอาโอเคได้
ลำบากไปลำบากไปอ่ะเก้าอี้นะอ่ะ
ได้ครับ
ตาคุณ
ตาผมใช่ไหม
อ่ะ
ผมอยากได้ไฟบินจังเลยนะ
นี่เอาดิอ่ะมา
อุ้ย
เฮ้ยถ้าเกิดผมได้นี่ได้ไปจริงใช่ไหม
อ่ะปอนหมุนอันหนึ่งปอนหมุนอันหนึ่ง
ว้าว
อุ้ย
เฮ้ยสีน้ำเงินเหมือนกัน
สีคล้ายกัน
อุ้ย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 
Let's go อ่ะ
เปิดฮะเปิด
ไปที่สีออกแนวม่วงๆหน่อย
นี่ คุณได้อะไร
คืออะไรอ่ะ
มันคือนี่ครับ ของกิน
ของทานไม่ไง
โอ
คุณได้เก้าอี้แล้วคุณไปนั่งบนเก้าอี้แล้วคุณก็ทานอาหาร
้
นะ
โอเค
อร่อยๆอ่ะ
เราไม่ใช่ของทานธรรมดานะแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานแกงเขียวหวานกับช็อกโกแลตปะ
ได้เขียวหวาน
แกงเขียวหวานกับช็อกโกแลต
ใช่ฮะนี่ไงเอาไปทานได้อย่างที่บอกไปครับอันนี้คือเรามอบความสุขกับทุกคนจริงๆมีทั้งเก้าอี้มีทั้งรางวัลใหญ่ครับแกงเขียวหวานก็มี
ขออีกสักหน่อยนะสักหน่อย
มัสมั่นด้วย
ฮะ
สักหน่อยนะ
มีมัสมั่นด้วย
ให้แก้มืออีกหนึ่ง
ไอ้แก้มึงเหรอ
ให้แก้มืออีกหนึ่ง
เฮ้ย
ให้แก้มืออีกหนึ่ง
ไอ้คุณติดลมอ่ะ
ติดลมแล้วติดลมมาลองดู
ให้แก้มืออีกหนึ่ง
เราไม่ลุ้นเยอะเราหมุนเลย
อ่ะหยิบมา
คุณเอาได้ไหมเมื่อกี้คุณเอา
เอามา
มา
คนละอัน
อย่ามา
คนละอัน
หยิบมาสองอันเลยหยิบมาสองอันเลยหยิบมาสองอันเลย
นี่เราจะ
ชึบ
พี่เชื่
อันนี้อันเก่า
อว่ามันมีรางวัลใหญ่ พี่เชื่อว่ามีรางวัลใหญ่
ต้องมีอยู่แล้วเนี่ย
พี่เขากัดฟันแล้วนะเราจะเอาของเขาหมดเลยนะ
อันนี้นี่เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าอันนี้มา พี่ให้อันนี้เลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่จะสลับข้างหลัง ถ้ามันผ่านมือพี่อะรางวัลใหญ่ทุกอัน นะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะ
ขวาร้ายซ้ายดีผมลองซ้าย
อันนี้ซ้ายขวาและกลาง
ผมเลือกซ้ายอยู่ดี
ซ้าย ซ้ายขวาหรือกลางนะฮะ
ซ้ายขวาหรือกวาง
ซ้ายขวากลาง
ผมไม่ฟังใครทั้งนั้น
อ่ะ
ผมเชื่อใจตัวเอง
คุณอะไร
ผมเอาซ้ายครับผม
ซ้ายเนาะ
ซ้ายตลอดมา
คุณสองคนต้องเลือกเหมือนกันต้องเลือกเหมือนกัน
แล้วมันกันเหรอเอาขวาก็ได้มั้ง
อ่ะขวาเนาะ
เอาขวา เมื่อกี้คุณเพิ่งบอกว่า อะไรวะ
มีคนกระซิบบอกว่าขวาน่าจะดีผมเอาขวาด้วย
เอาขวา ขวาคุณหรือขวาผม
ขวาคุณครับผม
ขวาครับ
ขวาพี่นะ
ขวาคุณนะ
ขวา
ขวาพี่อ่ะ
พี่
ครับ
เปิด
มา
เปิดเปิดนะฮะ
เปิดโบออก
บีบนะบีบ
เชื่อว่าของต้องล้ำค่าถึงเปิดยากขนาดนี้
ครับผม นะฮะนี่
โอ้
โอเค
โอ้โห
อุ้ยเห็นกล้ามยังเห็นกล้ามพี่หรือยัง
เขาบีบป๊อกมาเลย
ในเก้าอี้
คุณได้อะไรอ่ะ
ก็อีกตัว
โอเค
เป็นเก้าอี้เหรอ
ก็อีกตัว
เราจะมีเก้าอี้สองตัวเป็นนั่งที่กอง
แต่เก้าอี้เล็ก
อ่ะ
อ๋อได้เป็นเก้าอี้เล็กอ่ะปรบมือ นี่ฮะ บอกแล้วถ้าผ่านพี่อ่ะของดีเสมอ
ดีแน่นอน
นี่ฮะอุ้ยลูกค้ามองตาเขาเห็นแล้วนะอย่างที่บอกไปครับสำหรับท่านใดนะฮะที่อยากจะมาลุ้นกิจกรรมแบบนี้นะครับลุ้นการจะปองกับกิจกรรม
ครับ
e l e s l y Lucky นะฮะง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่ช้อปปิ้งครบ
ครับ
10,000 บาทเท่านั้นนะครับและนำ
Yes
ครับผม
ใบเสร็จมาร่วมกิจกรรมได้แต่ว่าจำกัด 1 ท่าน 1 สิทธิ์ต่อ 1 วันเท่านั้นนะเพราะว่ารางวัลเราใหญ่จริงๆเราอยากจะแชร์รางวัลนะไปให้ทุกท่านที่มาช้อปปิ้งให้ทุกคนได้มีความสุขเหมือนคุณ2คนนะ
ครับผม ครับ
ซึ่งเก้าอี้ 2 ชิ้นนี้ให้จริงๆนะ
ปิ้งสุดๆให้จริงๆด้วย
ให้จริงๆนะเดี๋ยวเราแพ็กเกจให้อย่างดีอย่างดีเลย
โอเคเลย
โอเค
เนาะอย่างดีเลยนะฮะอ่ะนี่บอกไปครับนอกจาก
ประเด็นเลยนะเราจะขนกลับยังไง
ฮะ
นั่นน่ะสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียกได้เรียก
โอ้โห
ส่งเลย
ส่งเลยแบบชิปปิ้ง
เรามีทีม จักรยานปั่นไปส่งให้คุณนะ
โอ้ยสุดยอดแล้วออกกำลังกายนะ
ฮะอย่างที่บอกไปนะครับโซนชั้น2เนี่ยเรามีหลากหลายโซนมากที่เราเดินผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโซนของนาฬิกาก็ดีนะฮะแจ็คเก็ตก็ดีหรือว่าโซนนี้เป็นโซนสปอร์ตนะฮะที่เหมาะสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกาย
ครับ ครับ
อืม
นะฮะหรือว่าใครที่อยากได้นะครับเสื้อผ้า โซนนี้ดีมากจริงแล้วก็เป็นป้ายฟ้าป้ายฟ้าที่บอกไปคือไม่ต้องมี flight บินก็ซื้อได้
ครับ
ครับ
และที่สำคัญลด 30% อันนี้ลดจริงๆนะฮะไม่ใช่สอบถามพนักงานได้เลยนะว่าผมซื้อไปแล้วกี่ชิ้นนะครับดีมากจริงแต่ว่าเรามีอีกหนึ่งโซนนะครับถ้าใครมี
ครับผม
flight บินนะโซนนี้ก็ดีมากๆจริงๆเพราะว่าเป็นโซนที่ผมเชื่อว่าหลายคนชอบมากๆใครที่เป็นนะฮะสาย
อืม
beauty นี้หรือว่าเป็นคนที่ชอบสะสมน้ำหอม
อ่
รักในงานน้ำหอมรักในงาน
ช่วง
า
สกินแคร์
นี้กำลัง เริ่มชอบเลยมาดูนี่หน่อย
ฮะเราเริ่มชอบซื้อเลยไหม <laughs> 50,000 นะมาสิอะไรฮะ
พี่ซื้อเป็นเพื่อนผมมาล่ะเนี่ยคุณสองคนซื้อเป็นเพื่อนผมมาล่ะ
หลังหลังหลังๆคนนี้มาอินน้ำหอม
ผมพี่เตรียมซื้ออยู่แล้ว จริงเหรอ
ครับผม
ใช่
บอกเลยด้านในคือสวรรค์มากแล้วก็อย่างที่บอกไปนะถ้าซื้อครบ 50,000 บาทยอดสุทธิก็คือ คิดกันง่ายๆแบบง่ายๆรู้กันแค่นี้นะทุกคนสมมุติถ้าคุณซื้อของ มูลค่าสมมติสัก 60,000 70,000 ลด
ครับ
20% มันก็จะเหลือประมาณ 50,000 ต้นๆ
ครับ
อืม
คือของ 6-7 หมื่นเหลือ 50,000 นะยังไม่พอคุณได้ตั๋วเครื่องบินไปกลับ
โหจริงคุ้มมากเลยอ่ะ
แล้วพี่ไปเช็คสายการบินนี้แล้วไปกลับเชื่อไหมไปกลับ 20,000 กว่า พี่พูดเรื่องจริง ไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์นี้ที่บอกเลยนะ หมดตัว <laughs> หมดตัวมากจริงๆใช่ครับ
ก็คือถ้าเอาส่วนลดมาบวกกันอ่ะเอาโปรโมชั่นมาบวกกันอ่ะทั้งหมดมูลค่า40,000เลยนะ
ใช่ ใช่ไงใช่ไงถือว่าดีมาก
คุ้มค่าสุดๆอ่ะ
นะแต่ว่ามี SMS จากทางบ้านถามว่างานจะถึงวันที่เท่าไหร่นะ
งานจัดถึงวันที่เท่าไหร่ครับผม
ก็เหลือที่เหลือเกแค่2 วันเองนั่นแหละวันที่23นะ
นะฮะ นี่ถึง 23นะฮะ
อ่า
ผมต้องงั้นหลังจากเสร็จงานผมต้องไปรีบไปช็อปแล้วล่ะเพราะเหลือแค่2
23 นะฮะ บอกเลย
วัน
ดีมากจริง
โอ้มันคุ้มมากลดตั้ง30%นะ
ซึ่งทางที่ดีคือมาพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์อาใช่รถไม่ติด
อ่า
แล้วไม่ติดด้วยนะวันนี้หรือว่าใครที่อยากช้อปปิ้งแต่ว่าช่วงนี้ไม่ว่างเหมือนคุณสองคนบางทีพี่บอกจริงๆนะถ้าแบบบางทีเราทำงานเยอะๆเราต้องบินแบบไม่มีเวลามาช็อปจริง
ครับ
ครับ
เข้าไปที่ www.kingpower.com สามารถช็อปออนไลน์ได้แล้วคุณสามารถเลือกได้เลยว่านะครับว่าจะรับของที่ไหน
ครับ
อ่า
และให้แบบ Final Call เนี่ยช็อปก่อนเช็คอิน ก่อน1ชั่วโมง
อ่า
สามารถ ช็อปก่อนเช็คอิน1ชั่วโมงแค่นั้นเอง สะดวกมากจริงๆนะฮะยังไงก็ใครที่อยากทราบถึงวิธีการช็อปต่างๆรวมถึงโปรโมชั่นต่างๆเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้อาจจะพลาดนะฮะอย่าลืมครับ
ครับ
add ไลน์นะครับเป็นเพื่อนกับทาง King Power ได้เลยครับ Line at King Power Official นั่นเองครับฝากทุกคนด้วย
หรือใครจำโปรโมชั่นวันนี้ไม่ได้ก็เข้าไปดูในไลน์ได้
ครับ ใช่ครับดูในไลน์ได้นะฮะหรือเดินมาถามพี่เจิ้นก็ได้นะพี่เจิ้นได้หมดเลยเพราะว่าช็อปจริงๆนะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินไปโซนด้านหน้า beauty นิดนึงดีกว่านะว่าจริงๆแล้วเรามีแบบหลากหลายโซนแล้วมีคนเยอะมากนะครับแต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกไปครับโซน
ครับผม ครับ
beauty ได้รับความต้อนรับที่ดีมากจริงคนด้านในนะคุณผู้ชมเยอะมากนะครับงั้นเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่รบกวนคนด้านใน
โอ้โห
ครับ
งั้นเราอยู่ตรงนี้ดีกว่าเ
ครับ
โอเค
อ่าโอเค
พราะว่าด้านในเนี่ยก็คือแบบโอ้โห enjoy สุดๆช็อปกระจายเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครนะฮะที่
ใช่
คุณยืนบังกันทำไมเนี่ยฮะ
ผมเขิน
โทษทีครับ
ผมเขินกล้อง
เกิดก็อ่ะอันนี้กันแช่ทั้งสองคนเลยนะอย่างที่บอกไปนะครับว่างานของเราในวันนี้ไม่หมดเพียงเท่านี้ครับหากใครที่เป็นสายช็อปนะฮะอย่าลืมครับมาช็อปได้เลยครับจนถึงวันที่ 23 นะฮะกับงานนะครับ King Power 34 Anniversary Delight and Surprises นะครับทีมงานเราเลยคือช็อปวนวับช็อปวนไปเป็นไปได้ไม่รู้จบนะฮะแต่
ไม่รู้จบ
อืม
ว่าความสนุกของเราอ่ะก็ไม่รู้จบเหมือนกันนะถ้าเราจบไลฟ์ตรงนี้เลยผมว่าคุณต้องไปช็อปอย่างแน่นอนเพราะ
ครับ
ได้
ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปแจกความสุขบนเวทีก่อน
ได้
ได้
เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยรอคุณมาแบบพร้อมกรี๊ดพร้อมกรี๊ดนะฮะ
ผมกรี๊ดเลย
เราก็รอเหมือนกัน
ขอเสียงดังๆนะผมไปถึงแล้ว
เนาะ รอไหม รอไหม
เพราะผมรู้สึกว่าตรงเนี้ย มันก็สนุกระดับนึงแหละแต่มันจะสนุกกว่านี้ถ้าเราได้เจอคนจริง
ครับ นี
เอ่อ
นะฮะสนุกอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นครับใครที่ชมผ่านทางไลฟ์สดนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอดใจรอสักครู่เดียวนี้เดี๋ยวเราเจอความสนุกกันบนเวทีครับในระหว่างนี้สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ก่อนได้นะฮะหรือว่าเดินช้อปปิ้งก่อนได้ครับอดใจรอแค่นี้เดียวครับเดี๋ยวเจอกันบนเวทีครับ
เจอกันแน่นอน
ๆครับผม